อยู่ไม่ได้แล้วหลังคามันจะถล่มเนี่ย
คลื่นดาบตัด72กิเลส
เอาก็เรมิส Weapon left เฮ้ย ปิดไปแล้วนะเนี่ย
ที่แบบนั้นยังสู้ได้อีก
คืนสู้ยืดเยื้อดาบของเราหักก่อนแน่ ร่างกายและจิตใจที่ค้ำจุนนักดาบในตำนานนั้น มันเป็นของจริง